ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel WiS TeR Tube และวันนี้นะฮะ เราจะมาเปิด photoset BNK รุ่น สอง กันนะฮะ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็เป็นโนตาด้วยนะฮะ ก็ผม pre ไปเมื่อน่าจะเดือน สอง เดือนที่แล้วนะฮะ pre เป็นปกสตางค์มานะฮะสาม cover นะฮะสามปกสาม cover โอเค มันจะเป็นยังไง ไปดูกันได้เลย เอาละครับมาที่ซองแรกครับผม อ่า เป็นสตางค์ cover B นะฮะ โอเคฮะ ใบแรก อันนี้ก็เป็นปกอยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก ใครเอ่ย ใบแรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแล้ว ใคร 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 โอวิว โอเคครับ วิว ใบต่อมาครับ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
วิว มิวนิก โอ้โห ดวงดีจริงๆ โอ้โห มิวนิก มาต่อเลย มิวนิก ใบต่อไปเป็นใครเอ่ย อืม รัตตา คน top มาสองคนละฮะ คน top ใบนี้เป็น อืม ออม ใช่ออมไหมอ๋อ ออม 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 โอเคฮะ ห้า เซตแรกผ่านไปนะฮะ มาเซตที่สองเป็น cover A นะฮะ โอเค เอส เอส อาร์ จะมาไหมเอ่ย โอเค ใบแรกรู้กันอยู่แล้วนะฮะ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ไม่ใช่ฮะ ใครเอ่ย แบมบู โอ้โห แบมบู ใบต่อมาฮะ ฟีฟ่า มาเป็นชื่อเกมเลยนะฮะผม ใบต่อมาฮะ อืม ออม เฮ้ย เซมิแล้ว เซมิแล้ว ใบสุดท้ายฮะ เคนฮะ โอเค อืม ว้า สองเซตผ่านไป เอส เอส อาร์ ไม่โผล่นะฮะ cover C มาเปิดเซตที่สาม มาเปิดกันเลยจัดไป อืด ปึ๊บ วิว semi วิว semi วิว ใช่หรือเปล่าใช่ semi วิว อ๋อเอาใบแรกออกก่อนเพราะรู้ว่าเป็นสตางค์อยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รัตตา semi รัตตา semi สามสี่คนแล้ว ใบต่อมาครับผม ปึ๊บ มิวนิกโอ้ semi มิวนิก semi มิวนิก ใบสุดท้ายครับ เนเธอรีน โอ้โห มันเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวผมขอเวลาจัด semi เอยจัดพวก คนที่ซ้ำกันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคและนี่แหละครับคือทั้งหมดที่ผมสุ่มได้นะครับ อ่ามาดูที่อันแรกกันเลย อันแรกจะเป็นเอ่อเป็นปกนะครับที่มันสามารถเลือกได้อยู่แล้วว่า เอ่อ จะเลือกใครนะ member คนไหนในรุ่นสองนะฮะที่เราชื่นชอบเลือกเป็นปกได้แล้วมันสามารถสุ่มได้นะฮะ อ่ามาที่ใบเดียวก่อนนะฮะ เข่งครับแบบ full นะฮะ ต่อมาฟีฟ่าครับแบบ half ครึ่งตัวนะครับ ต่อมาแบมบูแบมบูแบบ เอ่อครึ่งตัวเหมือนกัน นี่ เอ่อ นางฟ้าชาวสวนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดฉายา เนทรีนแบบ full เต็มตัวนะฮะ มา semi คนแรก ออมนะครับแบบ half กับ full นี่ตัว top ตัว top นี่มิวนิกนะครับ เป็นแบบ half กับ close up นะฮะ ต่อมาวิวครับวิวเป็นแบบ close up และ full เหมือนกันครับ นะต่อมาเป็นระตา แบบ half กับ full นะครับ และนี่คือทั้งหมดที่สุ่มไปสามเซต เอส เอส อาร์ ไม่โผล่มา ช่างเป็นอะไรที่น่าตกใจ แต่ไม่เป็นไร เมื่อเราได้ตัวท็อปมาสองคนเราก็ควรจะดีใจนะครับ อ่าไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย